สวัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยนะคะแม่สวยสกลนคร อยู่คนเดียวขออนุญาตเปิดแมสนะคะ ดูสภาพนะคะ หน้าสดนะหน้าสดนะตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ โอ้โหฝนตกหนักมากนะคะที่สกลนครนะคะก่อนอื่นจะเข้าไปสู่รายการนะคะคุณแม่สวยต้องกราบขอบพระคุณนะคะสายบุญ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะช่องไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครเมื่อวานก็มีครูรุ่นพี่นะคะมาแบ่งปันเกี่ยวกับได้พินมานะคะแต่คุณแม่สวยก็ยังไม่รู้หรอกแต่พินอันนั้นจะทำอะไรบ้าง ท่านบอกว่าต้องกรอกกรอกอะไรลงไปก็ยังไม่ได้กรอกเดี๋ยวจะให้นโมกรอกให้นะคะ หรือให้นโมกรอกให้นะคะ แล้วเมื่อเช้าฝนก็ตกหนักนะคะคุณแม่ไปออกกำลังกายนะคะเพราะว่าตื่นสายมากนะคะ คุณแม่น่ะ เขาเรียกว่าตื่นขึ้นมาเมื่อเช้านี้เก้าโมงครึ่งซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อนนะในชีวิตของคุณแม่ก็จะตื่นสายสุดก็คือหกโมงเช้านะคะ อันนี้เมื่อเช้าตื่นเขาเรียกว่าคุณพ่อไม่ปลุกเลย หรือถูกคุณพ่อวางยาก็ไม่รู้นะเพราะขยันมากนะคะ หรือถูกคุณพ่อวางยาเมียขยันมากให้นอนดีกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ตื่นขึ้นมาปึ๊กเดียวถามคุณพ่อว่ากี่โมงแล้วสามโมงครึ่งก็คือเก้าโมงครึ่งนั่นเองนะคะช่างก็นัดช่างไว้มาจะเอาผ้าไปตัดใช่ไหมคะช่างก็มารอที่หน้าบ้านนะคะ ตาตีตาลานออกมาเสื้อผ้าก็ยังไม่ได้แต่งหน้าก็ยังไม่ได้แต่งนะคะ กับข้าวที่ซื้อมาโอ้ กับข้าวที่ซื้อมานะคะตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ มีส้มตำนะคะมีซุปหน่อไม้แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะแต่ยังไม่ได้ทานเลยค่ะ เช้านี้คุณแม่ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะก่อนอื่นคุณแม่กราบขอบคุณนะคะหลายๆ เอฟ ซี หลายท่านนะคะโทรมาแสดงความยินดีกับพินของคุณแม่นะคะว่าโอ้คุณแม่สวยเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วคุณแม่สวยได้พินแล้วหลายๆคนก็บอกเออถ้าได้พินมาก็คือก้าวไปสู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การเป็นยูทูบเบอร์นะคะ คุณแม่ก็ จุดหลักของคุณแม่ก็คือ ไลฟ์สดนะคะช่วยเหลือชาวบ้านใช่ไหมไลฟ์สดช่วยเหลือชาวบ้านเพื่อจะให้ชาวบ้านมีรายได้นะคะเพื่อกระจายสินค้าผ้าคามสู่สู่ ตลาดกว้างนะคะช่วงโควิดนะคะคุณแม่ก็ได้ทำอย่างเมื่อวานนี้ก็ได้ยกให้ชาวบ้าน ก็สงสารชาวบ้านเนาะคุณแม่ป่วยนะคะเมื่อวานนี้คุณแม่ปวดคอ ภาคหลังคุณแม่ยกของชาวบ้านเยอะนะคะยกเสายกอาทิตย์นะคะก็ปวดปวดคอค่ะปวด ปวดเวลาคุณแม่จะหันคุณแม่ต้องหันมันหุ่นยนต์เลย หันมันหุ่นยนต์อ้าวนะโม นะโมรูปรอ
ไปแล้วเสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้วเหรอลูกกรอกเรียบร้อยแล้วเหรอเอาเลขบัญชีได้ทำยังไงจ๊ะ
อ่า ไม่รู้เหมือนกันให้กรอกเฉย
เลขบัญชีมันต้องกรอกเลขบัญชีด้วยไม่ใช่เหรอ
ๆอ่ะ กรอกแค่รหัสนะที่มันให้มา
เหรอ มันต้องมีกรอกเลขธนาคารด้วยนะลูกมันจะให้เงินมึงนะ
อ่ามันให้กรอกแค่นั้นนะบอกแค่นั้น
เราต้องกรอกเลขธนาคารเพราะมันจะส่งเงินมาให้เรา
ทำไม่เป็นอันนั้นนะ
บอก
ทำเป็นแต่ขึ้นทำแค่นั้นนะ
เหรอ
พี่เดย์ไม่ออกมา
วันนี้พี่เดย์หยุด มีเงินกินข้าวเลยว่ะลูก มีเงินใช้หรือเปล่าลูก เอาไปน่าจะไปอัดกรอบเองเหรอ เอาให้พ่อไปอัดให้เนาะ อืม เอาดิลูกเอาแมสไปไว้ใช้หน่อยเพราะลูกเดินนั่นนี่ ลูก ไม่ฝากมา เอาไว้ใช้พอลูกเดินทาง ฝากตลอด
นี่ไหมเขาจะไปเอามา อ่า
โอเค บ๊ายบายลูก ก็นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณแม่ ทานข้าวแล้วทาปากสักหน่อยนะคะถ้าปากแดงจะได้มีแรงทำงานใช่ไหมคะ เมื่อวานคุณแม่ก็ปวดไหล่นะตั้งใจว่าจะ ให้ชาวบ้านยกเองใช่ไหมคะคุณแม่จะนั่งพูดเฉยๆ แต่ชาวบ้านก็พูดไม่เป็นมองหน้าคุณแม่ตลอดเลยอยากให้คุณแม่ช่วยพูด สู้ค่ะคุณแม่สู้นะคะ ไอ เอฟ ซี ท่านก็บอกว่าแม่สู้ชีวิตสู้จริงๆ ถ้าตั้งใจจะทำอะไรแล้วทำค่ะ ความสุขของตัวเอง ทิ้งเลย เอาสิ่งที่ ทำทำได้ทำนะคะจนกว่าวันหนึ่งเราจะล้มลุกไม่ได้นะคะ วันถ้าวันหนึ่งเราล้มลุกไม่ได้อันนั้นก็เรื่องอีกวันหนึ่งนะคะ คุณแม่ก็ลุกขึ้นมายกนะคะรู้สึกล้านะ ยกเสร็จปุ๊บกลับบ้านปุ๊บก็ นอนนะคะ อาหารคุณแม่เมื่อคืนไม่กินข้าวเลยนะคะเมื่อคืนไม่กินข้าวนะคะ คุณให้คุณพ่อต้มไข่ให้กินจิ้มข้าวเหนียวนิดหน่อยตอนไลฟ์สดนะคะ ก็กลับบ้านแล้วก็นอนเลยนะคะคลานเข้าในมุ้งแล้วก็นอนเลยนะคะบ้านคุณแม่นอนมุ้ง ตื่นขึ้นมาช่างก็โทรมาจะมาเอางานเลยบอกช่างมาซื้อส้มตำให้หน่อยซื้อข้าวเหนียวให้หน่อยนะคะ แล้วก็แจ่วบองคุณแม่กอบกูลนะคะท่านส่งแจ่วบองให้คุณแม่หกกระปุก ก็ขออนุญาตนะคะแบ่งปันให้กับช่างด้วยนะคะคนละกระปุกนะคะเอาไว้เก็บไว้กินเอง แล้ว ตอนนี้ก็ ช่างมารับผ้านะคะของ เอฟ ซี นะคะ ของ เอฟ ซี ตัด สามสิบเจ็ด ชุดนะคะ โอ้โหตัดสามสิบเจ็ดชุดแต่โชคดีหน่อยนะคะ เอฟ ซี ท่านมีแบบมาให้นะคะท่านส่งแบบมาพร้อมผ้าท่านส่งแบบมาพร้อมผ้า เราต้องไปปริ้นไปปริ้นแบบนะคะปริ้นแบบนะคะกับผ้าที่เลือกไว้นะไปปริ้นแบบกับผ้าที่เลือกไว้ก็มาแปะแปะกันอย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะ เราต้องไปปริ้นไปปริ้นไปปริ้นนะคะ ไปปริ้นเนี่ยค่ะคือ อ่า เอฟ ซี จะตัดแบบนี้กับผ้าชิ้นนี้เราต้องไปปริ้นนะคะต้องไปปริ้นแล้วมาแปะใส่กันสามสิบเจ็ดชุดไม่ใช่ธรรมดานะคะกว่าจะเสร็จนะคะอย่างตัวนี้อย่างนี้ค่ะอย่างตัวนี้นะคะ เห็นไหมเราก็ต้องไปปริ้น ไปปริ้นที่บ้านให้พ่อปริ้นให้นะคะ ให้พ่อปริ้นให้แล้วก็เอามาติดใส่กัน เวลาเราเคลือบน้ำยาไปอัดผ้ากาวผ้าตัวนี้ก็ต้องเขาติดมาเวลาไปตัดปุ๊บเราก็เอามาส่งแบบนี้เลยนะคะเอามาส่งแบบนี้เลยนะคะ เราต้องติดต้องติดให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ เรารับรองว่างานของเราละเอียดคุณแม่ก็เป็นดีไซน์ดูนะแต่มันจะมีบางชิ้นนะคะที่แบบลูกค้าเลือกให้ตัดแบบนี้แต่ว่าปรากฏว่าเฮ้ยแบบนี้เอาผ้าตัวนี้ตัดไม่สวยนะ คุณแม่ต้องขออนุญาตเปลี่ยนให้เพราะว่าสมมติผ้ามันทิ้งทิ้งตัวใช่ไหมคะแต่ลูกค้าไม่เห็นผ้าก็ไปเลือกผ้าแข็งๆมาคุณแม่ขออนุญาตเปลี่ยนนะคะแบบตัวสองตัวนะคะเห็นไหมคะถ้าแบบนี้ตัดได้ตามเป๊ะๆเป๊ะๆเลย ค่ะแบบนี้ตามเป๊ะๆเลยนะคะตามเป๊ะๆเลยนะคะตามเป๊ะๆเลยสวยมากค่ะ แต่ละชุดจะสวยมาก แต่ละชุดจะสวยมากนะคะคุณแม่ตัด คุณแม่ตัดแล้วคุณแม่ก็ดีไซน์ให้ อย่างนี้ค่ะ เอฟ ซี ก็จะถ่ายรูปผ้ามาแล้วก็ตัดกับผ้าตัวนี้อย่างนี้ค่ะโอ้โห อย่างนี้ค่ะลูกอย่างเงี้ยเห็นไหมคะตัดแบบนี้แต่ผ้าตัวนี้ที่ F F ห้าตัวหนึ่งห้าร้อยแล้วก็ตัดตัวนี้นะคะตัวนี้คุณแม่คิดไม่แพงนะคะคิดแค่ตัวละหกร้อยเองนะคะ เคลือบน้ำยาอัดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วค่าแรงหกร้อยนะคะ กางเกงเห็นไหมคะ กางเกงเห็นไหมคะ กางเกงตัดแบบนี้แต่เอาผ้าแบบนี้คุณแม่ก็ต้องมาแดบใส่กันแป๊บ ไว้ให้ให้ ให้ช่างเราไม่งงนะคะเห็นไหมคะตัวนี้ นี่คือชุดลูกค้านะคะชุดลูกค้าส่งมาก็ตัดชุดแบบนี้ต้องเอามาติดใส่กันไว้ อ่าไม่ใช่งานที่แบบ ง่ายนะคะแต่ว่าเราก็สนุกกับสิ่งที่เราทำเห็นไหมคะ ก่อนก่อนก่อนทุกครั้งก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะตัดนะคะเราจะต้องส่งแบบนี้ให้ช่างนะคะตัดทรงนี้ผ้าตัวนี้ตัดทรงนี้สองตัวเห็นไหมคะคุณแม่ก็จะตัดทรงนี้สองตัวอย่างนี้ค่ะตัดทรงนี้สองตัวก็ส่งไป เหมือนผ้าตัวนี้นะคะ ผ้าตัวนี้นี่ เอฟ ซี เอฟ มา สี่เมตรค่ะสี่เมตร ก็ตัดเสื้อได้สองตัวก็จะติดใส่แบบนี้เลยนะคะเพื่อไม่ให้การผิดพลาดนะคะเพื่อไม่ให้การผิดพลาด เพื่อไม่ให้การผิดพลาดนะคะ เพื่อไม่ให้การผิดพลาดนะคะ เพื่อไม่ให้การผิดพลาดคุณแม่ก็จะ ดีไซน์แบบให้นะคะ ดีไซน์แบบให้อย่างตัวนี้นะคะ อย่างตัวนี้นะคะเอาแบบนี้แต่ว่า ไปเอาผ้าลายไทยมาตัดมันก็ไม่สวยคุณแม่ก็จะเลือกผ้าให้เข้ากับชุดที่ส่งมา ชุดที่ส่งมาเพราะฉะนั้นนะคะสามสิบเจ็ดชิ้นที่คุณแม่เอาไปตัดวันนี้เจ้าเดียวนะคะทำให้คุณแม่ เออมีความสุขกับการที่เราได้ดีไซน์มีความสุขกับสิ่งที่เราลงมือทำความเหนื่อยมันหายไปหมดเลยวันนี้ตัดสวยๆมาปุ๊บก็จะส่งไปนะคะอันนี้ส่งไปที่ ที่ อังกฤษนะคะอังกฤษนะคะส่งไปที่อังกฤษนะคะ เราก็จะส่งไปให้ท่านนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้การทำงานของคุณแม่เนี่ย ก็จะละเอียดค่อนข้างละเอียดนะคะ อย่างผ้าหายก็เป็นเป็นเป็นบางช่วงเดี๋ยวนี้ละเอียดขึ้นนะไม่หายแล้วนะคะ ละเอียดขึ้นไม่หายแล้วนะคะ ก็ขอบขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ สายบุญนะคะ ที่เมตตาคุณแม่นะคะหลายคนก็โทรมายินดีกับคุณแม่นะคะ แต่ว่าจุดประสงค์ของคุณแม่หลักใหญ่นะคะ คือแบ่งปันผ้าครามนะคะ คือแบ่งปันผ้าครามอายุเงิน YouTube น่ะ คุณแม่ก็ยังไม่เคยทำนะคะ เพราะว่าไม่เคยทำไม่เคยได้ยังไม่ได้หรอกค่ะยังไม่ได้ เพราะว่ารายได้ของคุณแม่เนี่ยเพิ่งได้มาแค่ ยี่สิบเอ็ดเห็นไหมยี่สิบเอ็ดดอลลาร์ก็เป็นเงินไม่รู้กี่บาทนะคะ ไม่ถึงพันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณแม่แต่แต่ได้มาก็ดีเป็นค่าน้ำค่าอะไรครูบอกนะคะ ถ้าได้มาก็ได้เป็นค่าน้ำค่าอะไรนะคะ วันนี้แม่สวยไทยนิยมคามสวยกราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะ หลังจากไลฟ์ลงตรงนี้แล้วนะคะ คุณแม่ก็จะ กินข้าวนะคะ กินข้าวเสร็จนะคะ ก็จะจัดของให้กับ เอฟ ซี จัดได้เป็นบางเจ้านะคะ เพราะวันนี้ก็จะมีชาวบ้านเจ้าหนึ่งมาไลฟ์สดอยู่ตอนแรกคุณแม่บอกไม่ไลฟ์แล้วไม่ไหวนะคะ แต่เพื่อนมาขอไลฟ์เพราะว่าเมื่อคืนนี้ ก็ ไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังได้อยู่ดีกว่าไม่มานะคะ ดีกว่าไม่มา คุณแม่ก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้นะคะเสาร์หน้าไม่มาดีไหมได้คนละพันสองพันเองเสาร์หน้าไม่มาดีไหมลูกเสาร์หน้าเรางดไหม ชาวบ้านก็น่าสงสารนะคะบอกว่าคุณแม่ได้พันสองพันก็ยังมีเงินซื้อข้าวกินดีกว่าไม่มายังไงก็ขอมาตามปกตินะคะยังไงก็มาตามปกตินอกจากคุณแม่จะลุกไม่ไหวจริงๆนะคะ นอกจากจะลุกไม่ไหวยกไม่ไหวจริงๆถึงจะไม่ได้มานะคะแต่พอคุณแม่ยกไหวคุณแม่ก็สู้นะคะสู้สู้เพื่อองค์กรสู้เพื่อชาวบ้าน แต่วันนี้นะคะคุณแม่ก็ได้ไป ไอ้เรื่องฉีดยานะคะ เอฟ ซี ลูกดาก็โทรให้คุณแม่ไปจองนะคะแต่คุณแม่ยังไม่ได้จองเพราะคุณแม่ก็เป็นคนแพ้ เป็นคนแพ้วัคซีนนะคะ ตั้งแต่สมัยเด็กจนสมัยโตจนสมัยอะไรคุณแม่จะแพ้วัคซีน ไวรัสตับอักเสบบีคุณแม่เคยฉีดคุณแม่แพ้เป็นสองเดือนเลย คุณแม่เลยเกิดอาการกลัวว่าคุณแม่ฉีดแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะเราเป็นเสาหลักของบ้าน ลูกดาก็บอกคุณแม่ต้องฉีดคุณแม่ต้องฉีดนะคะแต่คุณแม่กลัวจริงๆนะคะเพราะว่า คุณแม่เนี่ยเป็นคนแพ้แพ้วัคซีนตั้งแต่เด็กเลยสมัยคุณแม่เรียนหนังสืออยู่บ้านนอกนะคะแม่เกิดบ้านนอกใช่ไหม ฉีดวัคซีนนะคะในแขนในแขนที่เป็นรอยๆอย่างเงี้ย นะคะในแขนที่เป็นรอยๆคุณแม่ก็จะแพ้นะคะคุณแม่จะแพ้พอมาอยู่สกลนครได้ลูกแล้วก็บอกให้ฉีดไวรัสตับอักเสบบีนะคะเพื่อป้องกันคุณแม่ไปฉีดแขนคุณแม่เนี่ยก็จะเป็นหินสองเดือนเลย เป็นหินแข็งจนแขนแม่พิการนะคะนี่แขนแม่พิการนะคะ แม่ไม่ใช่คนแขนแขนสมบูรณ์แบบนะคะแขนแม่พิการนะคะ งอไม่ได้ค่ะ งอไม่ได้เห็นไหมคะแขนแม่งอไม่ได้เพราะว่า พอคุณแม่ไปฉีดปุ๊บไอ้ยาตัวนี้มันก็จะ แขนแม่จะแข็งแดง แดงสุดจากหัวไหล่แล้วก็สุดลงไปปลายปลายนิ้วมือ แล้วมันจะทำให้แขนแม่เนี่ยเหมือนจะระเบิดเลยนะคะเหมือนจะแขนจะขาดเหมือนจะระเบิดเลย แล้วคุณแม่ต้องใช้น้ำเย็นเนี่ยประกบไว้เป็นใช้น้ำเย็นประกบไว้เพราะร้อนแบบทุรนทุรายมากเลย ใช้เวลาเกือบสองเดือนนะคะ กว่าที่ว่า มันตอนมันจะเป็นมันจะค่อยๆแดงจากหัวไหล่นะคะแดงลง ค่อยๆแดงลงปวด ค่อยๆแดงจนสุดปลายนิ้วมือนะคะ แล้วแม่รู้สึกว่าเหมือนแม่เหมือนตายทั้งเป็นนะคะสองเดือนไม่ใช่แบบ ทำอะไรไม่ได้นะคะ ต้องพายต่องแขนมาอย่างเงี้ย เอาผ้าขาวม้าพายต่องแขนไว้สองเดือนจนแขนแม่เนี่ยค่ะพิการนะคะ ตอนน้องยินเล็ก ๆนะคะ ลูกได้ลูกเล็ก ๆ ต้องเอาลูกกินนมข้างเดียว เอามือเปิดนมให้ลูกกินข้างเดียวแขนเนี่ยก็ต่องไว้อย่างเงี้ยค่ะโอ้โห ทรมานแบบ สองเดือนสุดๆเลยนะคะ แขนแข็งเป็นเป็นแดงแบบ แล้วก็ เป็นหินเลยแข็งแบบเหมือนจะระเบิดเลยคุณแม่ก็เลยกลัวกลัวกลัวคุณแม่ก็เลยกลัวที่จะไปฉีดโควิดนะคะ แต่วันนี้กลัวยังไงเราก็ต้องฉีดนะคะเพราะเพื่อนๆฉีดกัน ทีนี้มีโรงพยาบาลเอกชนเขาบอกว่าวันนี้วันสุดท้ายที่จะต้องจอง จองจองฉีดค่ะ เข็มละพันสองเข็มก็สองพัน คุณพ่อก็หนึ่งพัน สองเข็มก็สองพันก็ ไปจองเรียบร้อยคุณพ่อไปจองเรียบร้อยแล้วนะคะโอนเงินไปสี่พันแล้ว นัดฉีดวันที่แปดนะคะ ยังไงก็ต้องฉีดนะคะ น่าจะเป็นยี่ห้ออะไรที่คุณพ่อบอกนะคะ ของเอกชนนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่กราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญของคุณแม่นะคะ ผ้าของคุณแม่ที่ ที่ เอฟ ซี เอฟ มาเมื่อคืนก็ยัง กองอินเนนทึกๆอยู่นะคะ เพราะว่าคุณแม่ คุณซันก็หยุดนะคะ คุณซันก็หยุดนะคะ คุณแม่ก็จะทำกับคุณพ่อสองคนนะคะทำได้เท่าไหร่ก็ก็ก็เอานะ แต่จะทำหนักก็พรุ่งนี้นะคะ จ้างเด็กมาแพ็คนะคะ จ้างเด็กมาแพ็คจ้างเด็กมาโพงช่วยเพราะคุณแม่ปวดหลัง จ้างเด็กก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะ วันหนึ่งคนละสี่ร้อยบาท จ้างน้อยเขาก็ไม่มานะคะ แต่ไม่ต้องเลือกคนที่จะมาทำงานร่วมกับเราว่าคนคนนั้นเขาดูแลตัวเองดีไหม ก็เอาคนที่อยู่ใกล้ๆชิดเราถึงจะกล้าให้เข้าบ้านนะคะเพราะลุงดาก็เป็นห่วงเอ๊ะเอาคนนอกเข้าบ้านนะคะ แต่คุณแม่ก็ป้องกันตัวเองดีนะคะเดี๋ยววันที่แปดนะคะก็จะได้ไปฉีดยาแล้วนะคะ ก็ ตัดสินใจแล้วอะไรจะเกิดก็มันเกิดใช่ไหมฝากช่องด้วยนะคะ สักประมาณสักสี่โมงเย็นนะคะ น่าจะมีไลฟ์สดนะคะ น่าจะมีไลฟ์สดนะคะ ผ้าของชาวบ้านมาหนึ่งเจ้านะคะ น่าจะมีไลฟ์สดนะคะ วันนี้แม่สวยไทยนิยมคามสวยนะคะกราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญที่เมตตาคุณแม่นะคะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะคะ แต่ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ สำหรับท่านนะคะที่ กี่คนนะที่ ประมาณแปดคนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ไปเกาะนะคะ คุณแม่ก็จะมีรางวัลให้นะคะ ถ้าคุณแม่ไม่ได้เอาให้ก็ทวงคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่ก็อยากเป็น error สักหน่อยนะคะ ช่วงนี้นะกราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญของคุณแม่ด้วยนะคะ ขอให้มีร่างกายแข็งแรงนะคะ บุญบุญที่ท่านช่วยเมตตานะคะ ขอให้ท่านมีร่างกายแข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรงรวยแล้วรวยยิ่งยิ่งขึ้นนะคะกราบสวัสดีนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ